นี่ครับผมยังเป็นไอ้โกตีเหมือนเดิม
ครับ
นะครับมีความสุขที่อยู่ท่ามกลางพี่น้องที่ให้ความรักความเมตตาเหมือนเดิม
คุณมีเป้าหมายจะมีตำแหน่งหมด
คือคนเสื้อแดงทุกคนครับไม่เคยทะเลาะกันแต่ผมจะทะเลาะกับพรรคประชาธิปัตย์และไอ้ม็อบกบฏ ผมไม่เคยน้อยใจนะครับ
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
คือเขาจะรวยก็เรื่องของเขาแต่ผมบอกตลอดว่าถ้าเราอาสาที่จะทำงานเพื่อมวลชนแล้วอย่าไปเรียกร้องสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นและอย่าไปโอดโอยเมื่อเจ็บเมื่อปวดเพราะถือว่ามึงอาสามาทำมวลชนเอง
ได้มายืนท่ามกลางพ้องเพื่อน แต่ละคนเสมือนเป็นญาติ ความผูกพันที่แสนประหลาด หากขาดเพื่อนฉันคง ร้องไห้ เหนื่อยเพียงใดก็ยัง ยิ้มสู้ หยาดเหงื่อรินไม่รู้ เท่าไร คนจากบ้านป่านนี้ ที่ใด ส่งแรงใจถึงเพื่อน มีหวัง ด้วยรัก เชื่อมั่น สุขสันต์ มีพลัง แม้มีภัยฝ่าได้ ทุกครั้ง และปลายทางร่นไกล เข้ามา เลือกกระทำในสิ่ง ที่ถูก เพื่อนร่วมทุกข์ปลุกขวัญ ฟันฝ่า สู้เพื่อวันพรุ่งนี้ดีกว่า ร่วมชะตาพร้อมเพื่อนเสมอ
ไฟเย็นครับเป็นวงดนตรีที่สู้กับพวกเรามาตลอดครับร่วม3 เดือนแต่งเพลงใหม่ขึ้น เฉพาะนะครับนะการแสดงสัญลักษณ์อย่างนี้ของเราโดยตรงครับ ครับพี่ชอบวงไฟเย็นครับนะที่มาที่ไปเลยครับ เอา เปิดเลยครับ พร้อม ไฟเย็นขึ้นเลยครับนอกจาก Imagine วันนี้เอาเพลงของไฟเย็นอ้าว ลมไม่มีแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาได้ครับนะแต่ประคองอย่าให้เทียนดับนะครับ แสงเทียนคือแสงแห่งสันติภาพ กระดาษสีขาวพร้อมข้อความที่เราต้องการครับนี่คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยครับที่ต้องการบริสุทธิ์ความยุติธรรมครับ
ด้วยรัก เชื่อมั่น สุขสันต์ มีพลัง แม้มีภัยฝ่าได้ ทุกครั้ง และปลายทางร่นใกล้ เข้ามา เลือกกระทำในสิ่ง ที่ถูก เพื่อนร่วมทุกข์ปลุกขวัญ ฟันฝ่า สู้เพื่อวันพรุ่งนี้ดีกว่า ร่วมชะตาพร้อมเพื่อน เสมอ สู้เพื่อวันพรุ่งนี้ดีกว่า ร่วมชะตาพร้อมเพื่อน เสมอ
วันนี้ขบวนการไล่ล่าเริ่มทันที แล้วคนที่ชี้เป้านะครับ คือคนพวกที่คิดว่าเป็นพวกเราเนี่ยแหละ คือถ้าผมตายไปคนหนึ่งเนี่ย มันแผ่นดินจะสูงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้